สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูปอย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระ นั่นก็คือสระอา เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
เด็กๆลองสะกดตามคุณครูกันนะคะ กา กออากา อ่านว่ากา ยา ยออายา อ่านว่ายา ตา ตออาตา อ่านว่าตา ขา ขออาขา อ่านว่าขา งา งออางา อ่านว่างา ลา ลออาลา อ่านว่าลา
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะอ่านได้กันไหมเอ่ยอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันอีกรอบนะคะ
กา กออากา อ่านว่ากา ยา ยออายา อ่านว่ายา ตา ตออาตา อ่านว่าตา ขา ขออาขา อ่านว่าขา งา งออางา อ่านว่างา ลา ลออาลา อ่านว่าลา เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ อย่าลืมนำบทเรียนที่คุณครูสอนในวันนี้ ไปทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะคะ แล้วเจอกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ